<laughs> ขอเวลาพร้อมไม่ถึงสามนาทีเสร็จ โอเคครับ <coughs> Fortuner ครับวิ่งไปแล้ว สองแสนสามหมื่น กิโลครับ ระยะเนี้ยผมบอกก่อนนะเป็นระยะที่เป็นเสียค่าใช้จ่ายเยอะครับต้องบอกก่อนหลายๆเรื่องจะมาพร้อมๆกันแต่ครั้นี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่มากก็คือถือว่าดูแลมาเป็นระยะแต่เสียง พอเข้าระยะประมาณนี้จะมีเสียงหลายๆทิศทางจะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเสียงเครื่องก็ดีเสียงช่วงล่างก็ใช่เสียงระบบส่งถ่ายกำลังก็ใช่เลยทำให้ผมต้องทำชุดระบบส่งถ่ายกำลังขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ปัญหา การเสียงที่เกิดจากระบบส่งถ่ายกำลังรถคันนี้ก็คือเช้าๆเวลาเดินหน้าหรือว่าถอยหลังเนี่ยจะมีเสียงดังเข้ามาในรถโดยที่เสียงจะดังตอนที่รถเคลื่อนที่ ช้าๆค่อยๆเคลื่อนไม่ว่าจะไปหน้าหรือว่าถอยหลังก็จะมีเสียงดังดังจากล้อหลัง ก็เลยจะเป็นเหตุให้เข้ามาให้เราตรวจเช็คสิ่งที่เราตรวจเช็คก็คือระบบเบรกล้อหลัง มีคราบน้ำมัน เบรกล้อหลังขวา เบรกล้อหลังขวามีคราบน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยออกมาเยอะครับแต่ก็ ก้ำกึ่งกับระบบน้ำมันเบรกด้วยทีนี้ก็เลยเป็นเหตุทำให้เราต้องเช็คว่าเป็นเพราะอะไรที่มีน้ำมัน ไหลบริเวณนี้เยอะก็เช็คไปเช็คมาก็ฟันธงได้เลยเป็นน้ำมันเฟืองท้ายนะครับที่ไหลเข้ามาเพราะว่าที่เพลาขับตัวเนี้ย ไอ้เพลาเพลาขับหลังเนี่ยมันจะมีซีลตัวในแล้วก็ตัวนอกครับที่ทำหน้าที่ในการกระกักไม่ให้น้ำมันไหลออกและอีกส่วนนึงก็คือซีลที่ป้องกันไม่ให้ฝุ่นวิ่งเข้าไปข้างในงั้นซีลพวกนี้จะมีลักษณะสองปากครับ วิธีแก้ของเราก็คือว่าเอาเพลาขับหลังออกมาครับแล้วก็เปลี่ยนซีลครับซีลทั้งตัวนอกแล้วก็ตัวในส่วนบริเวณนี้ก็จะมีลูกปืนด้วยครับลูกปืนล้อมีเสียงดังด้วยครับก็เปลี่ยนลูกปืนล้อด้วยครับส่วนเรื่องของระบบเบรกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกใหม่แล้วก็ไล่ลมเบรกใหม่ทั้งสี่ล้อครับส่วนบริเวณผ้าเบรกที่มันสกปรกเราก็ใช้หลักการล้างทำความสะอาดครับ แล้วก็มาเพิ่มเติมชุดของเหลวเมื่อกี้ระบบเบรกก็อยู่ในชุดของเหลวด้วยนะครับแล้วก็เป็นน้ำมันเฟืองท้ายแล้วก็น้ำมันเครื่องครับเปลี่ยนไปด้วยในรอบนี้ครับถือว่ารถคันนี้แก้ปัญหาเสียงดังโดยใช้ระบบส่งถ่ายกำลังแล้วก็ไปโฟกัสล้อหลังขวาที่มีน้ำมันเฟืองท้ายไหลมาบริเวณเบรกครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายหลังครับขอบคุณครับที่เข้ามาใช้บริการ โย่